สวัสดีครับ กวีนะครับ วันนี้มาอัปเดตเรื่องรั้วและกำแพงนะครับ วันนี้ มาโชว์ว่าเสร็จเกือบ 100% ละ เหลือเก็บสีอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าการทำบ้านเนี่ยเราจะมีแค่ตัวบ้านไม่ได้นะ เราจะต้องมีตัวกำแพงหรือรั้วนะครับ มันก็จะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่ไม่กี่อย่าง แต่ว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ยนอกจากความแข็งแรงที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับ จะต้องดูว่ามันสวยงามเข้ากับตัวบ้านหรือเปล่า อย่างน้อยเนี่ยบ้านเราทำมานะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำรั้วทำอะไร ไปเรื่อยเนี่ย มันก็จะดูไม่สวยใช่ไหมฮะ อย่างน้อยเนี่ยเราจะต้อง คุยกับทีมงานช่างนะครับ เพื่อที่จะดูว่า บ้านของเราเนี่ยสีแบบนี้ทรงแบบนี้ เราจะต้องออกแบบ รั้ว แบบกำแพงของเราเนี่ยให้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหน้าบ้านนะครับ แนวกำแพงที่เป็นแนวอิฐเนี่ย ก็จะสักครึ่งหนึ่งก็คือประมาณไม่เกินเมตรนะครับ แล้วก็แนวของระแนงเหล็กเนี่ยอีกสักครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 90 เซนติเมตรให้มันสวยงามนะครับ โดยมาตรฐานแล้วเนี่ย การทำโครงสร้างของรั้วจะต้องมีโครงสร้างเหมือนกับตัวบ้านเหมือนตัวบ้านเหมือนกันนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนจะต้องลงเข็มก็ต้องลงเข็มนะครับ ฐานแผ่หรือเปล่านะครับ แต่ของเราเนี่ยที่อยู่ในโซนของภาคเหนือนะครับ หรือจังหวัดเชียงใหม่ตรงนี้เนี่ย วิศวกรหรือคนที่ออกแบบบ้านนะครับ บอกแล้วแล้วก็คำนวณออกมาแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องลงเข็ม เราลงเป็นลักษณะของฐานแผ่ ตั้งขึ้นมาด้วยตอหม้อนะครับ ลึกสักประมาณเมตรหนึ่งหรือถึงดินเดิม แล้วก็วิ่งเป็นคานคอดินไป เพียงพอนะครับ แล้วก็แข็งแรงพอ ของเราเนี่ย ในส่วนของข้างบ้านก็จะทึบนะครับ สูงประมาณ ลองดูข้างบ้านนะครับ จะทึบเป็นแนวยาวนะครับ สูงประมาณ ทั้งบ้านเท่ากันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 180 เซนติเมตรนะครับ จากพื้นดินระดับศูนย์นะ แล้วก็หน้าบ้าน เนี่ย เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าเราจะต้องออกแบบให้มันโปร่งด้วย แล้วก็ดูปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้คือคานคอดินนะครับ มีเล็บออกมาประมาณ 5 เซนติเมตรนะครับ คานคอดินอยู่ที่ประมาณ 40 เซนนะ จริงๆแล้วคุยกันไว้ที่ 35 เซน แต่ว่าของเรา over standard ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้มันดูสูงแล้วก็ดูแน่นหนานะครับ แล้วก็ แนวของรั้วตะแกรงเหล็กนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตร เป็นเหล็ก กล่องตัวหลักนะครับ สลับกับ ไม้ฝาที่เป็นไม้ฝาเชอร่าหรือไม้ฝาไม้เทียมนะครับ ทาด้วยสีดำ ทำไมถึงต้องเป็นสีดำ เพื่อให้เข้ากับแนวของขอบรั้วขอบประตูบ้านเนาะ ให้มันเข้ากับตัวบ้านนะครับ ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 180 เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ เสาเนี่ย เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ ก็จะใช้แนวเขาเรียกว่าแนวก่อเบิ้ล แล้วก็ ทำขอบให้คมสวย ด้วยแนวเสียมสำเร็จนะ ขนาดกว้างเนี่ยประมาณ 25 เซนติเมตรนะครับ 25 เซน แล้วก็หนา 25 เซนเท่ากันนะครับ เสามันจะดูสวยนะ สลับร่องกับแนวของ ตัวนี้ ที่เรียกว่า แนวเสียมเนี่ยให้มันดูคมดูสวยก็ใช้เป็นแนวสำเร็จไปนะครับ มองออกมาจากนอกบ้านของเราเป็นถนนที่เป็นถนนดำนะ ดูปลอดภัย นะครับ หรือสามารถที่จะมองเห็นคนเดิน ไปเดินมารถวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ อันนี้คือหลักการการออกแบบรั้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม